ยังคงเป็นประเด็นพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับตลาดรถยนต์ โดยล่าสุด นายพงศักดิ์ เลิศฤดี วัฒนวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทย จำกัด หรือ เอ็ม จี เปิดเผยว่าภาพรวมของตลาดรถยนต์ ประเทศไทยในช่วง หก เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดขายลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มี สาม ปัจจัยที่กดดันตลาดประกอบด้วย หนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือนสูงทำให้กำลังซื้อหดตัว สอง การเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อจากสถาบันการเงิน และ สาม ราคารถมือสองที่ตกต่ำทำให้มาแย่งตลาดรถยนต์มือหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถือว่าตลาดรถยนต์ถึงจุดต่ำสุดแล้ว ตลาดรถยนต์ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นแนวโน้มลดลงมาตลอด โดยยอดขายลดลงมากที่สุดเป็นกลุ่มรถกระบะมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นรถยนต์ขนาดเล็กกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ยอดขายโตขึ้นเล็กน้อย ยอดขายรถยนต์ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มียอดขายกว่า เจ็ดจุดเจ็ด แสนคัน ลดลงจากเป้าหมาย ช่วงต้นปีที่คาดว่าจะมียอดขายกว่า แปดแสนคัน ซึ่ง เอ็ม จี เองสถานการณ์จะคล้ายกับภาพรวมของตลาดที่หดตัวและปรับเปลี่ยนยอดขายให้สอดคล้องกับสภาพตลาด รวมถึงพยายามทำตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อจะไม่เน้นเรื่องดาวต่ำหรือลดราคา ส่วนทางด้านนายสุรพล โอภาสเสถียร ผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ จำกัด เปิดเผยว่าภาพรวมหนี้เสียในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงมีแนวโน้มปรับตัวสูง ดูจากข้อมูลรอบ ห้า เดือนแรก หนี้เสียอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่สี่ ล้านล้านบาท เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ส่วนใหญ่เป็นหนี้เสียจากสินเชื่อรถยนต์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท หนี้เสียสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท และหนี้เสียสินเชื่อบัตรเครดิตอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีหนี้ที่เริ่มค้างชำระ หนึ่งถึงสาม เดือน คาดว่าเมื่อมีการปรับโครงสร้างหนี้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา จะทำให้หนี้เสียลดลง รวมถึงเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อรายใหม่ เพื่อสกัดหนี้เสียเพิ่ม มีผลให้หนี้ครัวเรือนลดลง หลังธนาคารมีการปล่อยสินเชื่อใหม่น้อยลงแล้ว อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นบนเที่ยวบินของสายการบิน ซี เอ็กซ์ แปดร้อยสี่สิบ ของสายการบินคาเทแปซิฟิก เดินทางจากสนามบินนานาชาติฮ่องกงไปยังนครนิวยอร์ก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ขณะที่ภาพถ่ายที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ เผยให้เห็นลูกเรือคนหนึ่งกำลังนั่งจับประตูที่นั่งลูกเรือแน่น โดยข้อความระบุว่า ประตูห้องน้ำหลุดหลังเครื่องขึ้นได้เพียง สาม นาที ส่วนอีกภาพแสดงให้เห็นลูกเรือคนอื่นๆ พยายามนำประตูที่หลุดออกมาเข้าที่เดิม อย่างไรก็ตามทางด้านสายการบินคาเท่แปซิฟิกออกแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าข้อบกพร่องได้รับการแก้ไขแล้ว โดยทางทีมวิศวกรของสายการบินกำลังดำเนินการสืบสวนติดตามผล อีกทั้งทางเราขออภัยผู้โดยสารสำหรับความไม่สะดวกกับเรื่องที่เกิดขึ้น ความปลอดภัยของลูกค้าและลูกเรือเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของเรา ขณะเดียวกันทางผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมกล่าวว่าผู้โดยสารบนเที่ยวบิน ซี เอ็กซ์ แปดร้อยสี่สิบ ไม่ได้รับบาดเจ็บจากที่ประตูห้องน้ำหลุดออกมากระแทก เนื่องจากพวกเขาสวมเข็มขัดนิรภัยในระหว่างเครื่องขึ้น เขาคาดว่าอาจจะเกิดจากสกรูหลวม ซึ่งสายการบินละเลยที่จะตรวจสอบก่อนนำเครื่องขึ้นก็เป็นไปได้ นอกจากนี้โอกาสที่ประตูที่ทำจากอลูมิเนียมจะตกลงมาจากด้านนอกมากกว่าด้านในมีอยู่ ห้าสิบถึงห้าสิบ ถึงแม้ว่าประตูจะมีน้ำหนักเบา แต่ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ หากหล่นใส่ศีรษะหรือลำตัวของผู้โดยสาร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือการรักษาความปลอดภัยในห้องโดยสาร โดยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว และผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องกังวลกับเหตุการณ์ดังกล่าว